ถูกนะ ไม่ถูกก็ไม่เป็นไรนะโยมเพราะเราตั้งใจทำบุญนะ
แปะที่มือนะคะทำมาหากินขึ้นนะคะ
เราทำบุญเป็นเจ้าภาพร่วม นะเป็นเจ้าภาพอาตมานะ ตั้งแต่ทุกดวง เอาไปหนึ่งซองนะจ๊ะ เอาบุญ
แปะที่หน้านะคะเป็นหน้าเป็นตานะคะ
ใส่ อังเปาใส่ในตู้ให้อาตมา และเอาซองแดงไปหนึ่งซองเอาไปลุ้นเอานะจ๊ะโยมเผื่อจะถูกมีโชคมีลาภกันนะ ร่วมมันเป็นเจ้าภาพบูรณะ เมรุเผาศพกันนะจ๊ะโยม ทำบุญให้อาตมา200นะเอาซองไปลุ้นเอาหนึ่งซองนะโยม ใครต้องการกระเป๋าเยอะเลยจะใส่
แปะที่หัวใจนะคะ
ตู้ให้อาตมา 200 นะเอาซองไปหนึ่งซองนะเอาไปลุ้นเอานะ
จะได้มีใจต่อเรานะ
อาตมาก็ชี้ทางออกแบบทำบุญให้โยมนะฟังนะจ๊ะ เป็นเจ้าภาพเมรุเผาศพนะโยมป้าใส่ตู้ให้อาตมา200บอกเอา
คุณเสร็จแล้วนะคะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปกินหน่อยนะคะแล้วก็กลับนะคะ ยังไม่เจอเพื่อนเลยนะคะไหนคะ ชี้กันค่ะ10 บาท โอ้ยหิวหิวหิวทำกินบ้านนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้วันมาแก้บูชานะคะก็แต่งตัวมาแบบว่าจะไปปิดทองแล้วก็เวียนเทียนด้วยค่ะก็ที่ใส่นะคะจะเป็นผ้าถุงนะคะลายกระหนกนะคะนี่เดินมา1 2 3 1ตัว ก็ใส่เป็นใส่เดี่ยวข้างในนะคะก็จะมีเสื้อคลุมสีขาวแน่นอนค่ะก็ผ้าสิ้นนี้นะคะก็จะ ตัดเย็บเป็นแบบว่าสำเร็จนะแบบว่าแสบมีซิปรูดนะคะซึ่งก็กินแล้วเป็นตัดเย็บเองค่ะผ้าสิ้นนี้นะคะก็ผ้าถุงผ้าสิ้นเป็นแบบว่าราคาไม่แพงเลย350นะคะเป็นไหมแบบเกรดดีหน่อยนะคะไม่ใช่ไหมแบบ1,000 กว่าบาทนะคะแต่ลายที่สวยเหมาะสำหรับไปแบบแห่นาคไปแบบงานแต่งเจ้าสาวในชุดไทยอะไรเงี้ยตอนที่แบบไม่ต้องเลยค่ะซึ่งก็กินนะเป็นคนจับจีบแม่นางค่ะนี่เป็นแบบจับจีบสำเร็จเลยมันจะแบบไม่เย็บเลยมันแบบมันจะได้แบบไม่แบบปลิ้นนะเคยแบบใส่แบบว่าไม่จับจีบนะชอบปลิ้นนะแล้วแบบเอามารัดเข็มขัดอะไรมันก็ปลิ้นมันใส่แล้วมันจะหลุดนะคะมันก็ไม่โอเคแล้วเรื่องนี้ครับอย่างเงี้ยไม่หลุดและมันก็จะรัดรูปนะคะต้องทรงสวยนะคะต้องใส่แบบรูปสวยดูหุ่นดีกระชับ
วันนี้นะคะในคลิปนะคะจะเป็นวันมาฆบูชานะคะ popklin กันเลยใส่ชุดไทยนะคะ ไปทำบุญนะคะ แล้วก็ไปเวียนเทียนนะคะทำบุญวันนี้นะคะได้บุญแรงมากนะคะเพราะเป็นวันที่เราควรจะทำความดีละทิ้งความชั่วนะคะ ในวันมาฆบูชานะคะ เป็นวันสำคัญทางศาสนา4ประการที่พิเศษ ไปหาอ่านกันได้นะคะ ว่าวันมาฆบูชาสำคัญอย่างไรนะคะ ผ้าที่ popklin ใส่นี้เป็นผ้าลายกระหนกนะคะ สวยงามนะคะ เกรดดีนะคะ ราคา 350 บาทนะคะก็ popklin ซื้อมาเป็นผ้าไม่สำเร็จนะยังไม่ได้ตัดเลย แล้ว popklin นะก็นำมาตัดเย็บเป็นผ้าสำเร็จนะคะ เป็นผ้าแบบใส่ง่ายๆ ก็มีใส่ซิปนะคะ แล้วก็ทำพับเป็นจับจีบหน้านางนะคะ แล้วก็เย็บเก็บเอวข้างนะคะ ให้มันแบบว่ากระชับ พอเราตัดแบบว่ากระชับใส่แล้วจะสวย ไม่เหมือนคลิปอื่นๆ ที่แบบว่า popklin ยังไม่ได้เย็บนะคะ มันก็จะแบบว่าพองๆ แล้วพอใส่แล้วเดินไปแล้วเหมือนจะหลุดนะคะ จนนี้แบบ popklin ก็แบบทำเป็นถุงสำเร็จแล้วก็จะใส่แล้วก็จะไม่หลุดนะคะ เดินง่ายใส่สวยน่ารักมาก ผ้าผืนนี้นะคะ จะเป็นผ้าลื่นๆนะคะ ถ้าเราไม่ตัดเป็นสำเร็จนะคะ มันจะใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าจะลื่นจะหลุดนะคะนำมาตัด
มีโชคมีลาภกันนะโยม เดี๋ยวเราจะมีโชคมีลาภกันนะ ถูกจะโชคดีนะโยม ใครเป็นเจ้าภาพร่วมนะ มาเชิญเลยจ้ะโยมนะ
ประมวลภาพวันมาฆบูชา วันนี้นะคะ popklin ได้ไปเวียนเทียนนะคะ แล้วก็ปิดทองด้วยนะคะ ที่รอยพระพุทธบาทนะคะ บางพระนะคะ ก็จะมีงานปิดทอง 9 วันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 4 มีนาคมนะคะ ใครว่างนะคะ ก็ไปสะสมบุญกันได้นะคะ อันนี้ popklin ก็มาบอกบุญนะคะ เราก็ไม่ได้อะไรนะคะ เราก็แบบการทำบุญนะคะ มันอยู่ที่ใจนะคะ ใจเราคิดดีทำดีนะคะ เราก็ได้บุญ ใครทำชั่วก็ได้ชั่ว ใครคิดไม่ดีก็ได้ไม่ดี ใครคิดดีก็ได้ดีนะคะ การทำบุญนั้นเป็นการสะสมบุญ เพื่อให้แบบว่าพ้นภัยจากการถูกกลั่นแกล้ง หรือการถูกจองเวรจองกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรเราก็จะพ้น เพราะว่าเรามีแต้มบุญสะสมไว้ เราก็จะผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย
ไป ตัว โอ ตัว ตัง เว โอ วิ เยติสวา คา อิปันโนภะคะวะโต
หมดได้ยังไงหนูทองอ่ะ
สา
ยัง
วก
ทำอยู่เนี่ย
สังโฆ
เก็บหมดยังทอง
เดี๋ยวเวียนเทียนกับเขาก่อนนะคะ แล้วค่อยไปปิดต่อนะคะ
โอ
50 รูปนั้น
อ่านได้มั่งดิ
ล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ล้วนแต่เป็นเนาะพระพุทธเจ้านะ ทรงบวชให้ทั้งสิ้นเขาเรียกว่าเอหิภิกขุอุสัมปทา
ที่มีอยู่ในหมู่ ละอองอัญชลี บูชาพระกราบพระโดยพร้อมเพรียงกัน
หายไหมอ่ะ
อิมินา สักกาเร